You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ครับก็ เมื่อวานนี้นะครับมีที่การประชุมกกพนะครับหรือว่าคณะกรรมการกำกับ กิจการพลังงานนะครับซึ่งพิจารณาในเรื่องค่าไฟ นะครับ ที่ว่าครม.เนี่ยมีมติให้ลดจาก สี่จุดสี่ห้า บาทเนี่ยลงมาเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาท นะครับซึ่ง ก็กกพนะครับในฐานะที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยก็เอามาเข้าที่ประชุมนะครับแล้วก็มีมติตามนั้นนะครับโดยการที่ ให้ลดเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาท โดยวิธีการลด สามจุดเก้าเก้า บาทเนี่ยนะครับก็คือจะให้รัฐวิสาหกิจสอง สองแห่งนะครับก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับแล้วก็ปตท.เนี่ยช่วย นะครับโดยอันแรกเนี่ย สี่จุดสี่ อ่า สี่ สี่จุดสี่ห้า บาทต่อหน่วยเนี่ยนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เก็บเงินคืนกฟผ.นะครับมันจะลงมาที่ค่าเชื้อเพลิงนะครับ ออยู่ที่ประมาณ สี่จุดศูนย์เจ็ด บาท นะครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ควรจะเป็น นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เดิมเนี่ยกกพ.ชุดเดิมที่ที่เป็นรัฐมนตรีพลังงานท่านเดิมเป็นเป็นเป็นประธานเนี่ย เคยบอกว่าจะต้องเก็บเงินคืนกฟผ.นะครับประมาณสามสิบแปดสตางค์มันก็เลยกลายเป็น สี่จุดสี่ห้า นะครับตอนนี้ก็กกพ.ชุดใหม่บอกว่าไม่เอาแล้วนะครับเอาเอาเอาสี่ สี่จุดหนึ่ง นะครับแล้วอยากให้ลดลงเหลือ สามจุดเก้าเก้า เนี่ยไอ้สิบเอ็ดสตางค์ที่เหลือเนี่ยนะครับที่จะต้องลดลงเนี่ยก็ให้ปตท.เนี่ยไปลดค่าก๊าซ นะครับลงจากสามร้อยยี่สิบสามบาทต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู เนี่ยลงมาเหลือ
อืม
ไม่เกินสามร้อยห้าบาทต่อ เอ็ม เอ็ม บี ที ยู นะครับก็จะได้ตรงนี้
ครับ
แต่ สิ่งที่กกพ.ระบุชัดเจนนะครับในในในมติรอบนี้เนี่ยก็คือว่า ให้ทั้งสองรัฐวิสาหกิจเนี่ยแบกรับภาระแทนประชาชนไปก่อนจนกว่าสถานการณ์พลังงานจะผ่อนคลายจึงเรียกเก็บคืนค่าไฟฟ้าคงค้างจากผู้ใช้ภายหลัง นั่นหมายความว่าอะไร
อืม
หมายความว่าปตท.เนี่ยนะครับที่เข้ามาช่วยเนี่ยกำลังทำตัวเป็นกองทุนน้ำมัน นะครับแต่เป็นฝั่งฝั่งไฟฟ้า นะครับก็คือออกให้ก่อนนะครับโดยลดค่าก๊าซให้ก่อนเพื่อจะตรึง เอฟ ที ไว้ทำให้ค่าไฟลงมาอยู่ในระดับที่ต้องการได้ แต่พอหลังจากราคาก๊าซในตลาดโลกลงทุกอย่างผ่อนคลายปตท.เก็บคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของรายได้เนี่ยก็จะก็คือจะบุ๊กเป็นรายได้แหละเพียงแต่ว่าเป็นรายได้ค้างรับ นะครับ
อืม
ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยเรามองว่าจะไม่กระทบผลการดำเนินงานอย่างมีนัยยะจะมีเพียงแค่ค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้นในส่วนของ working capital ที่สูงขึ้น นะครับ ในขณะที่ไอตัว เอฟ ที เนี่ยนะครับที่ลดลงเนี่ยไม่กระทบโรงไฟฟ้าแล้วนะครับเพราะว่าปตท.ช่วยลดต้นทุนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาหุ้นที่มันลดลงมาเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ justify นะครับโดยถามว่าถ้าจะต้องลงทุนเนี่ยตัวไหนจะเลือกเข้ามาเก็งกำไรตัวไหนเนี่ยผมเลือก
อืม
บี กริม นะครับเพราะว่าปตท.
โอ้โฮ
เนี่ยเป็นคนแทรก
สวนกระแสเลยครับพี่ปุ๊ <chuckles>
ราคาก๊าซ
โอเค
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นอย่าง จี พี เอส ซี เนี่ยเขามีในเรื่องของถ่านหินด้วย นะครับซึ่งเวลาราคาถ่านหินมันพุ่งไม่ไม่ไม่เป็นไปตามราคาก๊าซก็มีโอกาสเกิดซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันมีความเสี่ยงที่เกินกว่าที่ปตท.จะคุมได้ นะครับ
อื้อฮือ
เพราะว่าทุกอย่างมันทำล่วงหน้าหมดบนประมาณการหมด นะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยเชื่อว่าเราควรจะเน้นกับโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซเป็นต้นทุนเป็นหลักก็คือ บี กริม
อืม
นะครับก็ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ
ครับ พี่ปุ๊ผมถามนิดนึง คือ คือเรากำลังจะบอกว่า บี กริม ราคาตรง สามสิบ บาท นี่เริ่มน่าสนใจ ทั้งๆที่โดนแคป เอฟ ที แก๊สขึ้นและบาทอ่อน แต่พี่ปุ๊กำลังจะบอกว่าไอ้สามเรื่องนี้มันเริ่มสะท้อนเข้ามาในงบ เอ้ย มาในราคาอย่างนี้แล้วถูกไหมครับพี่
ใช่ครับก็ราคาเอ่อมันก็เริ่มจะสะท้อนเข้ามาแล้วนะครับเพราะมันลงมายาวๆเลยเนี่ยจากสี่สิบกว่าบาทเนี่ยลงมาสามสิบบาทมันก็เอ่อลงไปประมาณสักเอ่อรวมๆเอาเอาเดือนนึงแล้วกันเดือนนึงตั้งแต่มีข่าวเรื่องของการตรึงอะไรต่างๆนานาเข้ามาเนี่ยหุ้นมันลงไปประมาณสัก
อืม
สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเอฟเฟกต์จริงๆของมันเนี่ยเอ่อมันแค่สามสิบห้าสตางค์เนี่ยจริงๆมันแค่ประมาณสักก็ควรจะอยู่ระดับประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะครับเพราะทุกๆสิบตังค์เนี่ยมันคือมันคือประมาณ
อืม
เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าสมมติว่ามันลงต่ออีกเนี่ยผมผมเชื่อว่าเริ่มจะน่าเก็งน่าเก็งกำไรแล้วเพราะว่าเอฟเฟกต์จริงๆของ บี กริม เนี่ยอยู่เพียงแค่สามสิบแปดสตางค์แรก นะครับ
อ๋อ โอเคครับ